อ้าวแม่มาพอดีเลย นี่ เดี๋ยวเข้าไปเอาเงินค่านาฬิกาให้เขาหน่อย เสียดายนะหน้าปัดไม่น่าแตกเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมให้120,000
150,000ครับ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยว
เข้ม อย่า
อ่ะ150,000ก็150,000เห็นว่ามันเป็นทองเก่าหรอกนะ เดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้แล้วกัน อ้าวแม่มาพอดีเลย นี่ เดี๋ยวเข้าไปเอาเงินค่านาฬิกาให้เขาหน่อย150,000นะ
ตอนนี้ไม่มีเงินสดหรอกเฮีย สนค่ะ ไม่ซื้อค่ะ ไปก่อนนะคะจะรีบปิดร้านแล้วค่ะ
ครับ
คุณ เป็นอะไร
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น